ร้อยตรีวีรชาติสิริสอผู้ช่วยสัสดีอำเภอแม่ระมาดรักษาราชการแทนสัสดีอำเภอแม่ระมาดได้อำนวยความสะดวกในการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่ตั้งหน่วยสัสดีอำเภอแม่ระมาดที่ว่าการอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากประกอบด้วยนายธีรเดชตระกูลวนาพัฒน์เกิดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตำบลสามหมื่น อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หน่วยที่เลือกคือกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ จากการได้สอบถามพูดคุยกับชายไทยที่ประสงค์สมัครรับราชการด้วยระบบออนไลน์ มีแรงบันดาลใจจากการสมัครเข้ามารับราชการเป็นทหารในครั้งนี้ด้วย เพราะว่าพี่ชายค่ะ ได้สมัครเข้ามาเป็นทหารด้วยระบบออนไลน์ไปก่อนหน้านี้แล้ว ในทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงได้ชวนน้องสมัครตาม และพี่ชายก็ได้ส่งเงินเดือนนะคะ มาให้คุณแม่จุนเจือครอบครัวเดือนละ ห้าพัน บาท ซึ่งระยะทางในการเดินทางมาสมัครต้องเดินทางผ่านป่าเขาถนนหนทางลำบาก เดินทางหลายชั่วโมงค่ะ ระยะทางจากบ้านถึงตัวอำเภอแม่ระมาด แปดสิบ กว่ากิโลเมตร โดยก่อนเดินทางกลับนะคะ ผู้ช่วยสัสดีอำเภอแม่ระมาดรักษาราชการแทนสัสดีอำเภอแม่ระมาดเนี่ยได้ร่วมรับประทานอาหารแล้วก็จัดอาหารกลางวันให้กับชายคนดังกล่าว และผู้ที่เดินทางพร้อมกับช่วยเหลือค่าน้ำมันนะคะในการเดินทางกลับเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายอย่างเหมาะสมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ